การใช้ต้นกล้วยรองหลุมปลูกถือว่าเป็นวิธีการนำเอาวัสดุเหลือใช้มาใช้ให้เกิดประโยชน์สำหรับวิธีการทำนะครับเราจะขุดหลุมให้มีความลึกสามารถที่จะใส่ต้นกล้วยลงไปได้แล้วก็ใส่ถุงปลูกลงไปได้ขุดหลุมแล้วนะครับเราจะวัดความลึกด้วยวิธีการนำต้นกล้วยลงไปวางก่อนจากนั้นเราก็นำถุงปลูกต้นไม้ก็นำมาวางจะได้ลักษณะประมาณนี้เมื่อเราขุดหลุมความลึกได้แล้วนะครับเราก็จะวางต้นกล้วยลงไปก่อนจากนั้นเราจะใส่ดินลงไปเพื่อที่จะไม่ให้ต้นกล้วยเนี่ยเอียง ตัวดินที่เราใส่ลงมานะครับเราจะให้เสมอกันกับท่อนกล้วยที่เราใส่ลงไปนะครับจากนั้นให้เรานำต้นไม้ที่เราต้องการจะปลูกมาปลูกได้เลยแกะถุงปลูกพยายามอย่าให้ดินเดิมแตกเราก็จะวางไว้บนต้นกล้วยเลยจากนั้นเราก็กลบดินต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยพยายามทำให้ตรงมากที่สุดต่อจากนั้นเราก็ทำการรดน้ำในช่วงแรกของการปลูกเนี่ยเราควรที่จะให้น้ำเป็นปกตินะครับอย่าให้แห้งจะมีประโยชน์ในเรื่องของการให้ความชื้นนะครับทำให้เราไม่จำเป็นต้องรดน้ำบ่อยๆป้องกันการเหี่ยวเฉายังสามารถที่จะย่อยสลายเป็นอาหารสำหรับต้นไม้ที่เราปลูกได้อีกทางหนึ่งเป็นแหล่งรวบรวมของจุลินทรีย์ชนิดต่างๆได้ช่วยให้ต้นไม้เนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ดีมีสภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงเทคนิคการใช้ต้นกล้วยรองหลุมปลูกเทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการใช้ต้นกล้วยรองหลุมปลูก การใช้ต้นกล้วยรองหลุมปลูกถือว่าเป็นการนำเอาวัสดุเหลือใช้จากการทำการเกษตรก็คือต้นกล้วยที่เราตัดเครือไปแล้วมาลองหลุมเพื่อที่จะใช้ในการปลูกไม้ชนิดอื่นพวกลำไยพวกมะม่วงนะครับเพราะว่าต้นกล้วยเนี่ยสามารถที่จะรักษาความชื้นได้ดีทำให้เราไม่จำเป็นต้องไปรดน้ำบ่อยๆแล้วก็ทำให้พืชมีการเจริญเติบโตที่ดีด้วยเนื่องจากว่าต้นกล้วยเนี่ยเป็นอินทรีย์วัตถุที่สามารถที่จะย่อยสลายได้แล้วก็เป็นแหล่งรวบรวมของจุลินทรีย์อีกหลายชนิดถือว่ามีประโยชน์นะครับช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตของไม้ยืนต้นชนิดต่างๆได้เป็นอย่างดีอุปกรณ์เราก็จะมีต้นกล้วยที่เราตัดเครือไปแล้วจะเป็นขนาดไหนก็ได้นะครับถ้าเป็นขนาดเล็กเราก็อาจจะใช้หลายท่อนแต่ถ้าเป็นขนาดใหญ่เราก็สามารถที่จะใช้เป็นท่อนเดียวได้ไม้ที่เราต้องการจะปลูกวันนี้เราจะปลูกเป็นลำไยต้นพืชที่เราจะปลูกนะครับถ้าเกิดเป็นไม้ผลเนี่ยเราควรที่จะเลือกต้นที่มีลักษณะที่สมบูรณ์แข็งแรงไม่เป็นโรคมีสภาพที่พร้อมที่จะนำไปปลูกได้ในขั้นตอนก่อนที่เราจะปลูกเนี่ยเราต้องเตรียมต้นกล้วยก่อนนะครับเราจะใช้เป็นต้นกล้วยสดที่เราตัดเอาเครือไปแล้วตัวนี้เราก็จะตัดมานะครับประมาณหนึ่งฟุตสำหรับวิธีการทำนะครับในการเตรียมหลุมปลูกถ้าเป็นไม้ผลเนี่ยเราควรที่จะปลูกกลางแจ้งเพราะว่าไม้ผลเนี่ยถ้าเกิดอยู่ในร่มเงาเนี่ยเขาจะให้ผลผลิตที่เราต้องการเนี่ยน้อยเลือกสถานที่แล้วนะครับเราจะขุดหลุมให้มีความลึกสามารถที่จะใส่ต้นกล้วยลงไปได้แล้วก็ใส่ถุงปลูกลงไปได้หลังจากขุดหลุมแล้วนะครับเราจะวัดความลึกด้วยวิธีการนำต้นกล้วยลงไปวางก่อนจากนั้นเราก็นำถุงที่เป็นถุงเพาะถุงปลูกต้นไม้นะครับก็นำมาวางจะได้ลักษณะประมาณนี้เมื่อเราขุดหลุมความลึกได้แล้วนะครับเราก็จะวางต้นกล้วยลงไปก่อนเราจะวางในลักษณะเป็นแนวตั้งจากนั้นเราจะใส่ดินลงไปนะครับใส่ดินใส่พวกเศษใบไม้เศษอะไรลงไปก่อนเพื่อที่จะไม่ให้ต้นกล้วยเนี่ยเอียงนะครับ ตัวดินที่เราใส่ลงมานะครับเราจะให้เสมอกันกับท่อนกล้วยที่เราใส่ลงไปนะครับจากนั้นให้เรานำต้นไม้ที่เราต้องการจะปลูกมาปลูกได้เลยซึ่งในการแกะถุงปลูกพยายามอย่าให้ดินเดิมแตกนะครับเราก็จะวางไว้บนต้นกล้วยเลยจากนั้นเราก็กลบดินต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยพยายามทำให้ตรงมากที่สุดต่อจากนั้นเราก็ทำการรดน้ำนะครับและที่สำคัญนะครับในช่วงแรกของการปลูกเนี่ยเราควรที่จะให้น้ำเป็นปกตินะครับอย่าให้แห้งเพื่อที่จะให้รากของต้นไม้ที่เราไปปลูกเนี่ยสามารถที่จะชอนชัยลงไปในต้นกล้วยก่อนหลังจากนั้นเราค่อยเว้นระยะการให้น้ำไปเป็นวันเว้นวันหรือสัปดาห์ละสองครั้งก็ได้เพราะว่าส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยต้นไม้ที่เราปลูกลงไปจะได้ความชื้นจากต้นกล้วยสำหรับเรื่องของปุ๋ยนะครับในระยะแรกเนี่ยเราควรที่จะให้เป็นปุ๋ยพวกปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆเพราะว่าสามารถที่จะอยู่ได้นานแล้วก็ให้ปุ๋ยได้อย่างต่อเนื่องเรื่อยๆต้นกล้วยที่เรานำมารองก้นหลุมนะครับสามารถที่จะให้ความชื้นแล้วก็อยู่ได้ประมาณ สามถึงสี่ เดือนก็จะมีการย่อยสลายแล้วก็ความชื้นก็จะหมดไปซึ่งมันจะเป็นระยะเวลาที่พอดีกับไม้ผลที่เราปลูกเนี่ยสามารถที่จะหาอาหารได้ด้วยตัวเองหาความชื้นได้ด้วยตัวเองได้นะครับการใช้ต้นกล้วยรองก้นหลุมเนี่ยนะครับสามารถที่จะใช้ได้กับไม้ยืนต้นทุกชนิดไม้ดอกไม้ประดับไม้ป่าเศรษฐกิจก็สามารถที่จะนำไปรองก้นหลุมปลูกได้นะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับการใช้ต้นกล้วยรองหลุมปลูกเนี่ยจะมีประโยชน์ในเรื่องของการให้ความชื้นนะครับทำให้เราไม่จำเป็นต้องรดน้ำบ่อยๆป้องกันการเหี่ยวเฉาเวลาที่เราไม่มีการรดน้ำยังสามารถที่จะย่อยสลายเป็นอาหารสำหรับต้นไม้ที่เราปลูกได้อีกทางหนึ่งเป็นแหล่งรวบรวมของจุลินทรีย์ชนิดต่างๆได้ช่วยให้ต้นไม้เนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ดีมีสภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงถือว่าเป็นวิธีการนำเอาวัสดุเหลือใช้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ทำให้ดินเนี่ยมีความร่วนซุยดินไม่แน่นรากของต้นไม้ที่เราปลูกก็สามารถที่จะชอนชัยหาอาหารได้ดีท่านที่สนใจก็สามารถที่จะนำไปทดลองทำดูได้เทคนิคการใช้ต้นกล้วยรองหลุมปลูกเทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ